เพื่อนๆก็แม่ไม่รับปากนะว่าจะได้กลับมาอีกไหมเนาะนี่ค่ะ ไหวอ่ะเก็บลูกนี้ เห็นไหมสวยงามมากเยอะขนาดไหน สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะทักทายภาษาเขมรเหมือนเดิมปลูกเองปรุงเองวันนี้เราจะออกนอกสถานที่กันแม่เตรียมตะกร้ามาเรียบร้อยวันนี้จะออกไปเก็บผลไม้ของฟรีหลังบ้านเนาะ เมื่อวานกระโดดชิมพลัมป่าค่อนข้างจะสุกงอมกำลังดีเนาะเพราะว่าถ้าไว้นานกว่านี้เขาจะแมงจะมาเจาะเยอะเนาะแม่อยากเดินไปดูอันนั้นด้วยเพื่อนๆอะไรนะ แพรลูกแพรเพราะว่าบ้านนอกลมแรงมากเขาจะร่วงหมดซะก่อนเนาะก็เลยอ่ะ เตรียมตะกร้าพร้อมแต่ว่าแบล็คเบอรี่ <laughs> แบล็คเบอรี่ก็เนี่ยเตรียมพร้อมเหมือนกันนะนี่ <laughs> เอาถ้วยน้อยๆไปใส่คือไม่รู้ว่าหมดแล้วหรือยังเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเด็กๆไปก่อนนะ เด็กๆ baby แหมถ้า baby เขาขาน baby <laughs> ไปกันเลยค่ะ ซ้ายมือ <laughs> ซ้ายมือไก่โต้งขวามือไก่ตัวเมียแข่งกันขันเข้าไป ไก่โต้งอ่ะจะเสียงรบกวนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเพื่อนๆเนาะ ดู โอ้ยแม่มาถึงแล้วนี่ <laughs> อันเนี้ยกิ่งเขา ล้มลงมาเนาะแต่ว่าไม่ตายเขาก็รอดให้อีกนี่อุ้ยหนามเพื่อนๆอุ้ย หนามเอาแบล็คเบอรี่ นี่สุกแล้วนะ นิ่มแล้ว อุ้ย โอ้หล่น มาชิมลูกนี้กันเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดกเหมือนเดิมนะแล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ พวกแมงพวกอะไรจะมาเจาะไง เดี๋ยวแม่จะเดินไปนู่นก่อนเนาะหมายถึงว่าเดินไปแพก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาเก็บเพราะว่าเนี้ยจะอยู่แค่หลังบ้าน โอ้ยไก่โต้งขแมรขันขัน อ่ะเดี๋ยวก่อนมาชิม เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ <laughs> โบสถ์ก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เพื่อนๆถ้าเสียงอะไรจากโบสถ์มาก็คือได้ยินหมด โอ้ ดกให้อยู่นะ แล้วก็มาช่วงเนี้ยกำลังดี <laughs> เปรียบเทียบเป็นผลไม้อะไรใช่ไหม ให้เป็นคล้ายๆพุทราแล้วกันเนาะ ผลไม้ก็ไม่เหมือนกันเป๊ะๆก็คล้ายๆเอาคล้ายๆแล้วกัน เนาะด้านหลังเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหลังกันนะ ไก่โต้งเอ้ย ขันตลอดเวลาไก่โต้ง เสียงระฆังโบสถ์ หวานกำลังดีแหละ ดกอะเนาะเห็นไหมล่ะ ตรงนี้ปลอดฝุ่นนะเพื่อน <laughs> ลืมให้ดูเนื้อ ให้เหมือนพุทราสุดแล้วกันเนาะ ชิมอีกชิมอีกแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟังลูกแพรกันนะแล้วก็เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะว่าเยอะขนาดไหน ไม่มีคนมาเก็บ นี่ความดกของเขาปีนี้เนาะเพื่อนๆกำลังดีอ่ะเนี่ยกำลังดีที่จะให้เก็บนะ เห็นไหม แล้วก็ปีนี้รู้แล้วเราจะไม่ปล่อยให้เขาร่วงทิ้งเนาะ มีเมนูรอละเก็บแช่แข็งได้ด้วย นิ่มนิ่มนิ่มเห็นไหม ดูดีๆอ่ะโคตรดกเลยอ่ะยิ่งดกอ่ะเพื่อนๆดู เยอะมากเก็บไปเนาะดีกว่าให้เขาร่วงทิ้งเก็บไปแช่แข็งรอทำเมนูนะ เอาไป พลัมกวนอร่อยมากเพื่อนๆดู นี่ ดกเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูแพเนาะเพื่อนๆว่าร่วงทิ้งหมดแล้วหรือยังเสียดายเนอะนี่ แล้วก็แมทก็คือเมนู มีเมนูแพรอเนาะ ดูความดกของเขา อันนี้ก็ เริ่มมา นี่อันนี้เริ่มมาแต่ว่าบางที่อ่ะคือหมดไปแล้วนะ เห็นไหมผลไม้ฟรีข้างทางขแมเยอะแยะไปหมด เพื่อนๆดู กินแบล็คเบอรี่ต้องระวังดีๆเพราะว่าพยายามดูแมลงเนาะแมลงเขาจะอยู่ข้างในอะไรเงี้ย ปีนี้แปลกๆเพราะว่าสุกไม่พร้อมกันอีกละ มาชิมอันนี้ กรุบๆอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บได้ไหมอ่ะทำไมจะวิ่งไปดู แพรอะเนาะแพรร่วงทิ้งอ่ะเสียดาย อันเนี้ยอร่อยมาก <laughs> ลูกงามงาม ไม่มีความเปรี้ยวแล้วเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆ คือแบล็คเบอรี่มีหลายจุดมากเห็นไหมเนี่ยหมดไปแล้วล็อตหนึ่ง ล็อตที่2กำลังสุกล็อตที่3กำลังมา เนาะมีหลายล็อตมากเนาะแล้วก็เห็นไหม <laughs> ด้านบนเยอะนะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่เก็บไว้อีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆเนาะคือเยอะมากไม่ต้องห่วงนะกลับมาแน่ๆ <laughs> ใครที่ขอให้เก็บแบล็คเบอรี่รอก่อนนะเดี๋ยวกลับมาให้ตามสัญญาเนาะเพื่อนๆคือผลไม้หลังบ้านแม่ ก็พอได้อยู่หลายอย่างอยู่อันนี้ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแบล็คเบอรี่เหมือนกันอันเนี้ยจะเป็นแบล็คเบอรี่แบบอ๋อลูกโตอ่ะดูไหม เนี่ยลูกโตกว่าฝั่งนู้น ดูดีๆเดี๋ยวแมลงตัวน้อยๆเป่าออกให้หมดเนาะ ถ้าเราไม่ไปล้างก่อนกินเนาะ เป่าแมลง แบล็คเบอรี่ อ่ะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเอาฝั่งเนี้ยลูกเขาโตกว่าฝั่งนู้นเนาะ แบล็คเบอรี่ฝั่งนี้เห็นไหมตัวโตเอ้ยลูกโตกว่าฝั่งนู้น แล้วก็เห็นไหมเพื่อนๆหมดไปหลายล็อตแล้วอันเนี้ยแห้งเหี่ยวหมดไปแล้วแม่ไม่ทันเขาอันนี้กำลังดีสุกกำลังดีอันนี้เพิ่งมาหลายล็อตเลยเนาะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจัดให้เนาะเห็นไหมทั้งแถบไปฝั่งนู้นเลย แล้วก็มีตรงไหนอีกไหมนู่นตรงนู้น เนาะ นู่นตรงนู้นรอดูคลิปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ลูกแพรเนาะ แม่ข้ามตรงนี้ไปเลยเพื่อนๆ ข้ามตรงนี้ไปอุ๊ย อันนี้ลูกโต อดใจไม่ไหวอ่ะเก็บลูกนี้ เห็นไหมสวยงามมากฝั่งเนี้ยลูกโตกว่าฝั่งนู้นเดี๋ยวแม่จะมาชิมลูกนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ข้ามอันนี้ไปเนาะ แบล็คเบอรี่ลูกโตๆอันนี้ของฟรีด้วย <laughs> แดดเริ่มมาเริ่มอุ่น หวานมากลืมบอกหวานกรุบๆนี่เพื่อนๆมันฝรั่ง ต้นเริ่มไปละ แม่รอมาถ่ายคลิปตอนที่เขาเกี่ยวเราก็มาเดินเก็บมันฝรั่งหนุกๆกันเนาะแล้วก็ได้ทำเมนูฝากเพื่อนๆด้วย อุ้ยรอบนี้แม่มองไปสีแดงเพื่อนๆ เราก็ รีบเก็บรีบไป <laughs> นู่นเลยค่ะต้นอยู่ข้างหน้าแล้วนี่คือ เพื่อนๆรอฟังนะเผื่อได้ยินเสียงไก่โต้งค่ะแม่ดังมาถึงนี่เลยอะ แม่เดินมาถึงแล้ว ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่เนาะ รอบนี้แม่ว่าน่าจะโอ้ยเริ่มแบบนิ่มนิดๆแล้วอ้าวเก็บไปแล้วนั่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บอันเตี้ยๆดีกว่าเนาะ รอบนี้ชัดเจนกว่ารอบที่แล้วไหม เริ่มแดงอ่ะ แดงเยอะเนาะ แล้วก็บางอันอ่ะ สีเริ่มจะ สุกแล้ว เพื่อนๆดู เนี่ย สีแบบเนี้ย อ้าว เห็นไหมสุกแล้ว แม่จะชอบกรอบๆมากกว่า เดี๋ยวแม่จะรีบเก็บ เนาะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ อุ้ยเห็นไหม นี่ประมาณอาทิตย์หน้าอาจจะร่วงเกือบหมดนะ เพื่อนๆก็แม่ไม่รับปากนะว่าจะได้กลับมาอีกไหมเนาะ นี่ค่ะ ที่เขาอาจจะร่วงหมดก่อนอะไรงี้ นี่ ลูกสวยมากดู นี่ อุ้ย เราจะเอาแค่พอกินนะ เราจะไม่เอาไปทิ้งนะ นี่เห็นไหม นกก็จะมาเริ่มเจาะแล้ว เพราะว่าถ้าเริ่มสุกเริ่มแก่อะไรเงี้ย แมงเจาะนกก็มา นี่ อุ้ยสีสวยมากเพื่อนๆ นี่ เอาอันนี้ด้วย กล้า เอ้ย อันนี้สีสวยมาก อ่ะ เอาไปด้วย นี่ อันนี้แก่ แก่แล้วก็เดี๋ยวจะร่วงทิ้งนะเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย สุกงอมมากอันนั้น อุ้ย เพื่อนดูสวยงามมากเนาะ แสงได้อะวันเนี้ย แสงได้ เห็นไหมฝั่งนู้นก็เยอะดู นี่ มาถ่ายฝั่งเนี้ยโอเค แก่แล้วอาทิตย์นี้แก่แล้วก็อาทิตย์หน้าถ้าลมมาแรงๆร่วงทิ้ง เนี่ยสีเห็นไหมสีของเขา แล้วแม่ไม่ชอบ แม่ชอบแบบกรอบๆอะไรเงี้ย อันนี้โอเค นี่เอานี้ด้วย เอานี้ด้วยค่ะ นี่ เอ้ย อุ้ยไม่ทันเก็บเลย อันนี้แมงเจาะ อันนี้แมงเจาะแล้วเพื่อนๆ อันนี้โอเค นี่ อาทิตย์เนี้ยกำลังดีมากๆค่ะ เขาจะออกรสฝาดเนาะก็เลยไม่เป็นที่นิยม ไม่ได้กลับไปพลัมป่าแล้วยกยอดเนาะขออภัยด้วยนะ ยกยอด ยกยอด เสียดายอ่ะดูแม่เก็บเยอะอยู่นะรอบนี้แต่ว่าไม่ทิ้งนะแม่เก็บไปก็คือจะทำเมนูฝากเพื่อนๆไม่ได้ไปเอาไปทิ้งเพราะว่า ไม่งั้นเขาก็คือร่วงทิ้งนั่นแหละเนาะลูกนี้อีกรอบ วีคนี้กำลังดีมากๆอ่ะ เก็บไว้นานแมงจะมาเจาะได้ กรอบมาก เยอะมาก มากดกมากรอร่วงทิ้งอย่างเดียวเนาะนี่ดู เยอะจริงๆเพื่อนๆลมแรงๆมาเวลาเขาออกแก่สุกอะไรเงี้ยร่วงหมดนะร่วงหมดเลยอ่ะ นี่ อันนี้ สุกแล้วแม่ไม่เอาเพราะว่า เวลาสุกเนื้อจะเริ่มเป็นทรายๆแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยแม่ชอบแบบสีแดงแบบนี้อะไรเงี้ย นี่ค่ะ รอบนี้แม่เก็บไปค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆไม่ได้กลับไปพลัมป่าแล้วเพราะว่าเต็มแล้วเนาะด้วยความเสียดายเขาจะร่วงทิ้งนั่นแหละอาทิตย์หน้าน่าจะร่วงทิ้งอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วนะเพื่อนๆนะให้ดูเขาก่อนเนาะอาจจะไม่ได้กลับมาอีก <laughs> อาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเนาะเพราะว่าเขาแก่แล้วก็อาจจะร่วงทิ้งไปเลยเนาะถ้าชอบคลิปนี้ของคุณแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บพลัมป่าต่อเนาะคลิปหน้าไว้เจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะบาย